สวัสดีครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมสิพาพี่น้องมา ยามผาคือเอานะครับ นี่ครับผมผาเขียว ยามผาเขียวดักปลาอีกเช่นเคยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม นี่ครับ ทางท่อน้ำไหลนะครับผม เดี๋ยวผม สิปิดทางท่อน้ำลงนะครับผมนี่ครับ ปิดเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไป ยามผา อยู่ข้างล่างเบิ่ง ว่ามันสิมีปลาบ่ครับมื้อนี้ วันที่สองครับผม ก่อนนะครับผม นี่ครับ แป๊บนึงครับผม เดี๋ยวผมแกะ แกะแกะเชือกก่อนครับ มื้อนี้สิมานคือหมู สิพอได้ปน คือมื้อวานบ่ครับ รอเบิ่งกันเลยครับผม มื้อนี้เป็นจั่งใดสิมานบ่ เดี๋ยวครับ ผมแกะ ยางที่ผมมัดมัดไว้ปากท้องนะครับ นี่ครับผม มาเบิ่งกันเลยครับผม ว่าสิมีปลาบ่ วันนี้ นะครับย่างกันไปทั้งคู่คันแท่น้ำครับ ครับผม นี่ครับ เอาถังมาใส่ยางดีนะครับมื้อนี้ มาเบิ่งกันเลยครับมื้อนี้ ว่าสิพอได้ป่นบ่ ถุงผ้าครับผม น่าสิมานคือเมื่อวานมื้อนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสั่น สั่นลงจากผานครับผม ยามผาอีกเช่นเคยครับผม นี่ครับผม มื้อนี้เป็นจั่งใด งานบ่ มื้อนี้ได้ปลาดุก หนึ่งสองสามสี่ห้า หกตัวครับผม ปลาดุกตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่นะครับผม หกตัวครับผม ก็ถือว่าหมานอีกเช่นเคยครับผมมื้อนี้ครับ ยามผาเขียวดักปลาปากท่อครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปผมก็ฝากกดติดตามให้ช่องผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องผมแหน่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม